จินตนาการภาพนี้ดูสิครับ สนามบินสุวรรณภูมิที่กำลังเต็มไปด้วยนักเดินทางมากมาย แต่กลับไม่เพียงพอสำหรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นทุกวัน นี่คือความท้าทายหลักที่เรากำลังเผชิญอยู่ และมันอาจเปลี่ยนแปลงอนาคตการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจไทยไปตลอดกาล แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวนี้ไม่ได้ง่ายๆเลย เพราะการขยายสนามบินครั้งใหญ่แบบนี้มาพร้อมกับคำถามใหญ่โตที่อาจทำให้หลายคนเห็นต่างกันออกไปล่ะครับ ในช่วงเวลาที่รัฐบาล อนุทิน มีอำนาจเต็มในการเซ็นสัญญาและใช้จ่ายงบประมาณต่างๆได้อย่างอิสระภายในกรอบระยะเวลาเพียง สี่ เดือน โดยเฉพาะในกระทรวงคมนาคมที่เป็นเสาหลักสำคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนภาครัฐนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ออกคำสั่งอย่างเข้มข้นให้ทุกหน่วยงานภายใต้กระทรวงเร่งดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตและเกิดการจ้างงานใหม่ๆในประเทศ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน หรือทอท.ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจสำคัญภายใต้กระทรวงคมนาคมก็เตรียมพร้อมที่จะเดินหน้าลงทุนอย่างเต็มที่ในช่วง สี่ เดือนนี้ โดยเน้นการพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิให้กลายเป็นประตูหลักที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดีขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองไม่เห็น การลงทุนเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้สนามบินรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น แต่ยังกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมผ่านการจ้างงานก่อสร้างและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอีกด้วย นายปวีณา จริยธิพงศ์รักษาการผู้อำนวยการใหญ่ทอท.ได้เปิดเผยแผนการเร่งรัดโครงการที่พร้อมดำเนินการแล้วโดยเฉพาะโครงการส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารด้านทิศตะวันออกหรือที่เรียกว่า East Expansion ซึ่งมีมูลค่าการลงทุนรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เพื่อขยายพื้นที่เพิ่มเติมอีก แปดหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตรและช่วยให้สนามบินรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นอีก สิบห้า ล้านคนต่อปีนึกภาพดูสิครับอาคารส่วนนี้จะช่วยลดความแออัดในสนามบินลดเวลารอคอยและทำให้การเดินทางสะดวกสบายขึ้นมากเหมือนกับการเพิ่มห้องใหม่ในบ้านที่แคบเกินไปเพื่อไอ ห่อทุกคนมีพื้นที่ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ปัจจุบันโครงการนี้กำลังรอการพิจารณาอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และหากได้รับไฟเขียวภายในปีนี้ก็จะเปิดประกวดราคาทันที จากนั้นจะเริ่มการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อเปิดใช้งานแล้วสนามบินสุวรรณภูมิจะมีขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจากเดิม หกสิบห้า ล้านคนต่อปีเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านคนต่อปี การเปลี่ยนแปลงที่อาจช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นและสนับสนุนธุรกิจการท่องเที่ยวไทยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่เดี๋ยวก่อนครับนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดการถกเถียง ทอท.ยังมีแผนการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้หรือ South Terminal อีกด้วยโดยยกเลิกแผนเดิมที่จะสร้างอาคาร แซด สอง และหันมาขยายอาคาร South Terminal ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารตัวอย่างเช่นการออกแบบที่คำนึงถึงการเดินทางเชื่อมต่อที่รวดเร็วหรือการลดคิวในขั้นตอนเช็คอินอาคารนี้จะมีพื้นที่กว้างขวางถึง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนต่อปีรองรับเที่ยวบินได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เที่ยว ยูบินต่อชั่วโมงและมีหลุมจอดระยะประชิดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หลุมจินตนาการดูสิครับสนามบินที่สามารถจัดการกับการจราจรทางอากาศหนาแน่นแบบนี้จะช่วยให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่ทันสมัยและน่าเชื่อถือมากขึ้นแต่บางคนอาจสงสัยว่าการลงทุนขนาดใหญ่แบบนี้จะคุ้มค่าหรือเปล่าโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือการใช้ทรัพยากรที่อาจกระทบกับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ในที่สุดแล้วการตัดสินใจเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตัวเลขหรือการเงินแต่ยังเป็นการถกเถียงเกี่ยวกับอนาคตของการขนส่งทางอากาศไทยคุณคิดอย่างไรครับการขยายสนามบินสุวรรณภูมิจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาประเทศหรืออาจเป็นการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็นในยุคที่เราควรหันไปสู่การเดินทางที่ยั่งยืนมากขึ้น มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยในส่วนคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฉันอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบ้าง